ถึงฉันเป็นแม่ชีฉันก็มีหัวใจ สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Bad Sister แม่ชีหื่นจะกลืนหนุ่ม และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับเจสัน หนุ่มหล่อหน้าตาดีแถมมีฝีมือการเล่นกีตาร์ แล้ววันนี้ก็เป็นวันเปิดภาคเรียนวันแรกของโรงเรียน เจสันมีน้องสาวอีกคนนั้นชื่อว่าโซอี้ วันนี้พ่อและแม่ของเขาก็ได้มาส่งที่โรงเรียน และเตือนเจสันว่าเทอมนี้มึงก็อย่าทำตัวเหลวไหลอีกละกัน ถ้าซิสเตอร์โทรมาฟ้องอีกแล้วก็เราได้เห็นดีกันแน่ไอ้ลูกชาย พูดไม่ทันขาดคำซิสเตอร์รีเบคก้าก็เดินมา เธอนั้นเปรียบเสมือนครูใหญ่ของที่นี่ จากนั้นหนังก็ตัดมาที่ห้องของซิสเตอร์รีเบคก้า เราก็จะได้เห็นซิสเตอร์อีกคนหนึ่งที่มารอพบซิสเตอร์รีเบคก้าอยู่ในห้อง จากนั้นซิสเตอร์รีเบคก้าก็เดินกลับมาที่ห้อง เราก็จะได้รู้ว่าซิสเตอร์สาวคนนี้ เธอมีชื่อว่าโซเฟีย ซิสเตอร์รีเบคก้าอ่านประวัติของโซเฟียแล้วก็บอกว่าประวัติดีไม่มีด่างพร้อยจริงๆ ติดอยู่อย่างเดียวที่นี่เขาห้ามทาลิปสติกนะหนู เช็ดออกซะสิแม่คุณ จากนั้นซิสเตอร์รีเบคก้าก็กำลังจะพาโซเฟียกลับไปที่ห้อง ตอนนั้นเองซิสเตอร์ทั้งคู่ก็บังเอิญไปเจอกับพ่อหนุ่มเจสัน และทันทีที่โซเฟียได้เห็นหน้าของเจสัน เธอก็มีอาการน้ำเดินทำหน้าทำตาเหมือนอยากได้เป็นผัว ซิสเตอร์รีเบคก้าก็แนะนำเจสันว่านี่ไงโซเฟีย ครูประจำชั้นคนใหม่ของเธอ เจสันก็กล่าวทักทายด้วยความสุภาพ จากนั้นซิสเตอร์รีเบคก้าก็พาโซเฟียมาถึงที่ห้องพัก เมื่อเธอเข้าห้องได้ก็ปิดประตูลงก่อน และรีบหยิบโน้ตบุ๊กเปิดช่อง YouTube และเข้าไปดู channel ของพ่อหนุ่มเจสัน ที่เขามักจะร้องเพลงดีดกีตาร์ลงคลิปอยู่เป็นประจำ ดูอย่างเดียวไม่พอโซเฟียแทบจะเอาปากดูจอ ดูเหมือนว่าซิสเตอร์โซเฟียคนนี้จะแอบคลั่งไคล้และติดตามพ่อหนุ่มเจสันมานานแล้ว เช้าวันต่อมาเราก็มาอยู่กันที่ห้องเรียนซิสเตอร์โซเฟียก็เดินเข้ามานักเรียนทุกคนก็กล่าวทักทาย จะมีก็แต่ไอ้พ่อหนุ่มเจสันกับแม่สาวซาร่าผมทอง ที่ดูเหมือนกำลังจะกุ๊กกิ๊กหัวเราะคิกๆกันอยู่หลังห้องซิสเตอร์โซเฟียเห็นก็เกิดอารมณ์หึงสิครับ ก็เลยจัดการย้ายโต๊ะแม่สาวซาร่ามานั่งหน้าห้อง หลังจากจบคาบเรียนซิสเตอร์โซเฟียก็ได้ตามมาเจอเจสัน และบอกว่าที่เธอต้องทำแบบนั้น ก็เพราะไม่อยากให้เจสันมีปัญหาด้านการเรียนซิสเตอร์โซเฟียก็แอบถามว่าซาร่านั้นเป็นแฟนเธอเหรอ เจสันก็บอกเปล่าครับผมไม่มีแฟนผมก็ป้อไปเรื่อย แม่ชีโซเฟียก็บอกแหมฟังแล้วอุ่นใจจัง คืนนั้นซิสเตอร์โซเฟียกลับมาถึงห้องก็ทำกิจกรรมเหมือนเดิม ก็คือการเปิดดูคลิปของพ่อหนุ่มเจสัน เช้าวันต่อมาเราเห็นพ่อหนุ่มเจสันกำลังเดินไปห้องเรียนพร้อมกับแม่สาวซาร่า ระหว่างทางเดินทั้งคู่ก็ได้คุยกันหนุ่งกระหนิง และได้ตัดสินใจหยุดแลกเปลี่ยนของเหลวกันที่หน้าโบสถ์ซิสเตอร์โซเฟียก็เดินออกมาบอกทำไรนะบัดสี ตอนนั้นเจสันก็รีบเดินจากไป แต่อีสาวซาร่านี่มันสู้ มันบอกกับโซเฟียว่าซิสเตอร์มาใหม่สินะซิสเตอร์คงไม่รู้ว่าพ่อหนูเป็นใคร แต่ซิสเตอร์โซเฟียก็บอกว่ากูไม่สนหรอกพ่อมึงเป็นใคร แต่อย่าให้เห็นว่าเธอยุ่งกับเจสันอีกก็แล้วกัน ตอนนั้นซิสเตอร์โซเฟียก็โกรธมาก ถึงขนาดกำไม้กางเขนแน่นจนเลือดไหลออกจากมือ ต่อมาหลังจากเรียนจบคาบที่1ซิสเตอร์โซเฟียก็เรียกให้เจสันนั้นอยู่ก่อน และบอกเขาว่าเย็นนี้หลังเลิกเรียน ให้มาพบซิสเตอร์ที่ห้องพัก หลังจากนั้นซิสเตอร์โซเฟียก็รีบเดินกลับไปที่ห้อง สลัดคราบแม่ชีของเธอออกเหลือแต่ชุดชั้นในและใส่ผ้าคลุมแง้มประตูไว้เล็กน้อยแล้วก็แอคท่าทาครีมรอจังหวะให้ไอ้หนุ่มเจสันนั้นมันเดินมาเห็นพอเจสันเดินมาถึงทุกอย่างก็ตรงตามแผนที่เธอนั้นวางไว้เจสันก็ได้แอบมองดูเธอแล้วก็คิดในใจว่าแซ่บหลายแม่ชีคนนี้จากนั้นเจสันก็บอกไม่ไหวแล้วไข่ตุงกลับห้องดีกว่าคืนนั้นพ่อหนุ่มเจสันถึงขั้นนอนไม่หลับเพราะมัวแต่คิดถึงเรือนร่างของซิสเตอร์โซเฟียที่เขาได้เห็นเช้าวันต่อมาเจสันก็ได้มาเจอกับซิสเตอร์โซเฟียเธอก็ได้ถามเขาว่าทำไมเมื่อวานไม่มาหาเจสันก็อ้ำอึ้งแล้วก็บอกว่าอ๋อโทษทีครับผมลืมและเนื่องด้วยวันนี้เป็นวันศุกร์พ่อแม่ของเจสันก็มารับเขากลับบ้านและตอนนั้นเองซิสเตอร์โซเฟียก็ได้เห็นภาพบาดตาบาดใจอีนางซาร่ามันยังไม่เลิกยุ่งกับผัวในจินตนาการของกูหลังจากที่เจสันกลับไปถึงที่บ้านแล้วซิสเตอร์โซเฟียก็แอบขับรถออกมาจากโรงเรียนและแอบสะกดรอยตามเจสันไปที่บ้านแต่ตอนนั้นเธอก็เห็นว่าเจสันกำลังคุยโทรศัพท์กับอีสาวซาร่าเธอหัวเสียและรีบเดินกลับมาที่รถแล้วก็จัดการเปิดวิสกี้ขึ้นมากระดกแหกทุกกฎของแม่ชีสัปดาห์ต่อมาซิสเตอร์โซเฟียก็วางแผนการอะไรบางอย่างเธอแอบเข้าไปในหอพักนักเรียนหญิงตอนกลางคืนแอบย่องเข้าไปในห้องของแม่สาวซาร่าและเอากัญชาสอดไว้ในหนังสือของเธอเช้าวันต่อมาขณะที่จะเริ่มคาบเรียนแรกโซเฟียก็สั่งให้นักเรียนเปิดหนังสือเพื่อที่จะเริ่มการเรียนและทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนเมื่อซาร่าเปิดหนังสือออกมาเธอก็ต้องเจอกับม้วนกัญชาอีโซเฟียที่ง้างรอตั้งแต่เมื่อคืนก็เดินเข้าไปหยิบและซิสเตอร์โซเฟียก็บอกว่าซาร่านี่เธอแอบดูดกัญชาเหรอซาร่าก็บอกหนูไม่รู้มันมาอยู่ในสมุดหนูได้ยังไงและด้วยเหตุผลนี้ก็ทำให้ซาร่านั้นโดนไล่ออกจากโรงเรียนจากนั้นซิสเตอร์รีเบคก้าก็สั่งให้ค้นห้องพักทุกห้องเพื่อหาสิ่งของที่ผิดระเบียบและตอนนั้นบาทหลวงก็ได้ไปค้นเจอขวดเหล้าในเตียงของเจสันซึ่งถ้าเรายังจำกันได้ขวดเหล้าขวดนี้มันก็เป็นของแม่ชีโซเฟียอีกเช่นเคยซิสเตอร์รีเบคก้าบอกว่าเราต้องแจ้งเรื่องนี้กับครอบครัวของเขาเจสันก็บอกว่าถ้าพ่อผมรู้อีกคราวนี้ผมตายแน่ๆซิสเตอร์โซเฟียก็เลยออกตัวบอกว่าซิสเตอร์รีเบคก้าคะได้โปรดเห็นแก่ความเมตตาของพระเจ้าได้โปรดให้โอกาสเจสันอีกครั้งฉันจะเป็นคนทำโทษและดูแลความประพฤติของเขาเองจากนั้นหนังก็ย้อนกลับไปให้เราเห็นอดีตของซิสเตอร์โซเฟียคนนี้จริงๆแล้วเธอไม่ใช่ซิสเตอร์เธอนั้นชื่อว่าลอร่าเธอคลั่งไคล้ในตัวของพ่อหนุ่มเจสันเอามากๆและได้สืบจนรู้ว่ามีซิสเตอร์คนใหม่กำลังจะย้ายไปสอนที่โรงเรียนของเจสันลอร่าเลยจัดการไปฆ่าซิสเตอร์โซเฟียตัวจริงและสวมรอยเป็นเธอเพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ๆเจสันในสุดสัปดาห์นี้เจสันถูกทำโทษไม่ให้กลับบ้านและต้องบำเพ็ญประโยชน์อยู่ภายในโรงเรียนระหว่างที่พ่อหนุ่มเจสันกำลังปลูกต้นไม้อยู่นั้นซิสเตอร์โซเฟียก็ได้แกล้งเข้ามาคุยกับเขาและตอนนั้นเธอก็บอกแหมอากาศมันร้อนจังเธอก็ปลดกระดุมที่นมของเธอออกทำให้หนุ่มน้อยเจสันเกิดอาการปึงปังขึ้นมาไม่น้อยและคืนนั้นซิสเตอร์โซเฟียก็ตัดสินใจที่จะไปเผด็จศึกพ่อหนุ่มเจสันเธอย่องไปที่ห้องเขาขณะที่เขานั้นนอนหลับอยู่และแอบตั้งกล้องมือถืออัดวิดีโอจากนั้นเธอก็ปลุกพ่อหนุ่มเจสันตอนแรกเจสันก็ตกใจว่าซิสเตอร์มาทำอะไรที่นี่แต่แล้วโซเฟียก็เข้าไปจู่โจมเขาโซเฟียก็ถอดชุดแม่ชีของเธอออกเผยให้เห็นชุดชั้นในสีแดงสุดเร่าร้อนจนพ่อหนุ่มเจสันนั้นต้านทานฮอร์โมนของตัวเองไว้ไม่ไหวสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้มีอะไรกันเช้าวันต่อมาซิสเตอร์โซเฟียก็ได้มาเจอกับเจสันอีกครั้งแต่ดูเหมือนเจสันจะรู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไป และพยายามหลบหน้าเธอตอนนั้นซิสเตอร์โซเฟียก็ได้แอบกลับไปที่ห้องของเจสันขณะที่เธอกำลังหยิบเสื้อของเขามาดมโซอี้น้องสาวของเจสันก็ได้มาพบเข้าพอดีตอนนี้เธอก็เริ่มสงสัยในตัวของซิสเตอร์โซเฟียเธอไปถามเจสันว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแต่เจสันก็บอกว่าไม่มีอะไรทางด้านซิสเตอร์โซเฟียก็รู้ว่าโซอี้นั้นจะเป็นตัวปัญหาเธอก็เลยจัดฉากว่าโซอี้นั้นจะแอบโกงข้อสอบและจัดการรายงานเรื่องนี้กับซิสเตอร์รีเบคก้าแต่ซิสเตอร์รีเบคก้าก็รู้ดีว่าโซอี้นั้นเป็นเด็กดีเพียงใดโซอี้ยังใช้โอกาสนี้ถือโอกาสบอกกับซิสเตอร์รีเบคก้าว่าเธอรู้สึกว่าซิสเตอร์โซเฟียนั้นมีอะไรแปลกๆไม่เหมือนกับซิสเตอร์คนอื่นๆที่เธอเคยเรียนมาด้วยตอนนั้นซิสเตอร์รีเบคก้าก็เริ่มสงสัยในตัวของโซเฟียทางด้านพ่อหนุ่มเจสันตอนนี้ก็อึดอัดใจจนทนไม่ไหวเขาเข้าไปที่โบสถ์ของโรงเรียนเพื่อจะสารภาพบาปเขาบอกว่าเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันผิดแต่เขาก็ห้ามใจตัวเองไว้ไม่ได้จริงๆแต่หารู้ไหมคนที่ฟังเขาสารภาพอยู่นั้นไม่ใช่บาทหลวงแต่กลับเป็นซิสเตอร์โซเฟียนั่นเองเมื่อเธอได้ยินดังนั้นก็เลยจัดการเข้ามาหาพ่อหนุ่มเจสันและทั้งคู่ก็ได้โบ๊ะบะแลกเปลี่ยนของเหลวกันอีกครั้งจากนั้นเราก็จะเห็นว่าซิสเตอร์รีเบคก้าได้ต้อนรับการมาถึงของบิชอปโอเลลี่ท่านบิชอปได้บอกกับซิสเตอร์รีเบคก้าว่าเป็นยังไงบ้างกับซิสเตอร์โซเฟียคนใหม่เพราะว่าบิชอปเคยทำงานกับซิสเตอร์โซเฟียมาก่อนและกล่าวชื่นชมเธอว่าเป็นคนใจเย็นแถมเป็นคนเคร่งศาสนาซิสเตอร์รีเบคก้าก็เกิดความสงสัยว่าทำไมสิ่งที่พูดมามันช่างตรงข้ามกับบุคลิกของซิสเตอร์โซเฟียคนนี้เหลือเกินและตอนนั้นเองซิสเตอร์โซเฟียตัวปลอมก็ได้บังเอิญเห็นทั้งคู่กำลังคุยกันเธอก็เลยตัดสินใจรีบหิ้วกระเป๋าตรงไปที่รถตอนนั้นเองซิสเตอร์รีเบคก้าก็ตามมาทันและก็ถามเธอว่าจะรีบไปไหนโซเฟียก็ได้โกหกว่าอาของเธอนั้นไม่สบายหนักเธอต้องรีบไปเยี่ยมโดยด่วนสุดสัปดาห์นั้นเจสันก็กลับมาอยู่ที่บ้านเขาก็เกิดผิดใจทะเลาะกับพ่อของเขาจึงได้ออกมาปาร์ตี้ที่บ้านของซาร่าและแน่นอนซิสเตอร์โซเฟียก็ได้แอบสะกดรอยตามเขามาตอนนั้นซาร่าก็พยายามจะมีอะไรกับเจสันแต่ดูเหมือนเจสันก็จะนึกถึงเรื่องระหว่างเขากับแม่ชีโซเฟียเจสันเลยปฏิเสธซาร่าและเดินออกมาจากบ้านเขาเดินกินเหล้าอยู่ริมถนนและก็โดนตำรวจเรียกทันใดนั้นซิสเตอร์โซเฟียก็ออกมาแสดงตัวและช่วยเคลียร์ปัญหากับตำรวจให้เขาจากนั้นซิสเตอร์โซเฟียก็พาเขากลับมาที่บ้านและมีอย่างเดียวที่เธออยากทำกับเจสันนั่นก็คือโบ๊ะบะตอนนั้นโซเฟียก็บอกว่าเธอนั้นรวยมากและโซเฟียก็ชวนเจสันให้หนีไปอยู่ที่ยุโรปกับเธอแต่ตอนนั้นเจสันก็เห็นว่าเรื่องนี้มันชักจะไปกันใหญ่แล้วเขาก็ตอบปฏิเสธโซเฟียและบอกว่าเรื่องของเราสองคนนั้นจบกันแค่นี้จากนั้นเจสันก็ได้กลับบ้านไปทิ้งโซเฟียที่กำลังสติแตกเพ้อเจ้ออยู่คนเดียวจากนั้นเจสันก็ได้โทรให้พ่อของเขามารับเขาและพ่อก็ได้เคลียร์เรื่องที่ผิดใจกันเช้าวันต่อมาขณะที่แม่ของเจสันและโซอี้กำลังจะเตรียมตัวไปส่งทั้งคู่ที่โรงเรียนเราก็จะเห็นว่าซิสเตอร์โซเฟียมาจอดรถนอนอยู่ที่หน้าบ้านเจสันตั้งแต่เมื่อคืนตอนนั้นโซอี้มองไปเธอก็รู้สึกเหมือนว่าเห็นหน้าของซิสเตอร์โซเฟียพอมาถึงที่โรงเรียนโซอี้ก็ได้มาดูทะเบียนรถของซิสเตอร์โซเฟียและเธอก็เอาทะเบียนนั้นไปค้นในอินเทอร์เน็ตดูก็พบว่าเป็นคันเดียวกับที่เธอเห็นอยู่ที่หน้าบ้านตอนนั้นโซเฟียก็ได้มาขู่เจสันว่าถ้าเขาไม่ทำตามสิ่งที่เธอต้องการเธอจะเปิดเผยเรื่องที่เราสองคนนั้นมีอะไรกันจากนั้นเมื่อถึงคาบเรียนคาบแรกซิสเตอร์โซเฟียก็ต้องพบกับความประหลาดใจเพราะว่าตอนนั้นซิสเตอร์รีเบคก้า ได้นำตัวของแม่สาวซาร่ากลับมาเรียนที่นี่ นั่นทำให้ซิสเตอร์โซเฟียโมโหเป็นอย่างมาก แต่ซิสเตอร์รีเบคก้าก็บอกว่าพวกเราตัดสินใจกันดีแล้ว และเมื่อสาวซาร่ากลับมาก็ได้มาตีสนิทกับพ่อหนุ่มเจสันอีกครั้งทำให้ไฟความหึงหวงของแม่ชีโซเฟียนั้นกลับขึ้นมาลุกโชนอีกครั้ง คืนนั้นเธอเลยแอบเข้าไปที่หอพักของนักเรียนหญิง ขณะที่สาวซาร่ากำลังอาบน้ำอยู่นั่นเอง โซเฟียก็ได้จัดการจับหัวของซาร่านั้นโขกกับกำแพง จนเธอนั้นตายลงไป และโซเฟียก็จัดฉากว่าซาร่านั้นลื่นล้มหัวกระแทกพื้น ต่อมาเจสันก็ได้มาเจอกับแม่ชีโซเฟียที่โบสถ์ เจสันก็สงสัยว่าโซเฟียเป็นคนทำ โซเฟียก็บอกก่อนจะมาว่าคนอื่นว่าเป็นคนบาป เธอมาดูบาปที่เธอทำก่อนดีไหม และตอนนั้นโซเฟียก็โชว์คลิปวิดีโอที่แอบอัดไว้ ระหว่างที่ทั้งสองคนนั้นมีอะไรกัน โซเฟียก็ขู่ให้เจสันนั้นทำตัวดีๆกับเธอ ไม่อย่างนั้นเธอจะเอามันเผยแพร่ลงอินเทอร์เน็ต สุดสัปดาห์นั้นเมื่อเจสันกลับไปถึงบ้าน เขาก็อึดอัดใจจนทนไม่ไหว และได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้โซอี้น้องสาวของเขาฟัง เมื่อโซอี้ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดเธอก็ต้องตกใจ แต่ก็พร้อมจะช่วยเจสันเปิดโปงแม่ชีเถื่อนคนนี้ ทั้งสองคนแอบเข้าไปที่ห้องพักของซิสเตอร์โซเฟีย ก็เป็นขณะเดียวกับที่ซิสเตอร์รีเบคก้าเรียกโซเฟียไปพบที่ห้อง ซิสเตอร์รีเบคก้าบอกว่าเธอรู้แล้วเรื่องที่โซเฟียโกหกเรื่องอาของเธอที่ป่วย และขณะที่ซิสเตอร์รีเบคก้ากำลังจะโทรไปเช็คประวัติของแม่ชีโซเฟีย ตอนนั้นโซเฟียก็ได้แย่งโทรศัพท์รีเบคก้ามา และใช้โคมไฟหินทุบหัวของแม่ชีรีเบคก้าจนสลบ ขณะนั้นเองสองพี่น้องที่กำลังตามหาความจริง ก็ได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วเธอคนนี้ไม่ใช่ซิสเตอร์โซเฟีย แต่เธอชื่อลอร่าแพทเทอร์สัน และเป็นติ่งตัวยงของพ่อหนุ่มเจสัน ทั้งคู่ขโมยโน้ตบุ๊กและกำลังจะเดินไปหาแม่ชีรีเบคก้า แต่ก็บังเอิญเจอกับแม่ชีจอมปลอมก่อนที่กลางโบสถ์สองพี่น้องบอกว่าพวกเรานั้นรู้ความจริงหมดแล้วเธอไม่ได้ชื่อโซเฟียเธอชื่อลอร่า ตอนนั้นอีแม่ชีเถื่อนเลยทำร้ายร่างกายโซอี้ เจสันก็เลยเข้าไปจัดการมัน แต่ก็ถูกมันตุ้ยท้องจนลงไปนอนอยู่กับพื้น ขณะที่อีแม่ชีเถื่อนกำลังจะจัดการกับแม่สาวโซอี้ ตอนนั้นแม่ชีรีเบคก้าก็มาช่วยไว้ได้ทัน แต่แม่ชีรีเบคก้าก็พลาดท่ากำลังจะถูกไอ้แม่ชีเถื่อนรัดคอจนตาย ตอนนั้นเจสันฟื้นขึ้นมาและตัดสินใจใช้ไขควงที่อยู่ในมือ แทงเข้าไปที่กลางหลังของอีลอล่าแม่ชีเถื่อน อีแม่ชีเถื่อนนอนฟุบลงอยู่กับพื้น ก็เป็นอันว่าทั้ง3คนก็ผ่านเหตุการณ์เลวร้ายนี้มาได้ ต่อมาทั้งสองพี่น้องก็เรียนจบการศึกษาจากที่โรงเรียนแห่งนี้ โซอี้ก็ได้ของขวัญเรียนจบเป็นรถยนต์สุดหรู ส่วนพ่อหนุ่มเจสันก็ได้กีตาร์ตัวใหม่สุดงาม และครอบครัวของเขาก็ได้กลับมาเป็นครอบครัวที่สุขสันต์อีกครั้ง และหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Bad Sister เรียกได้ว่าพ่อหนุ่มเจสันนี่กระโปกพาซวยแท้ๆสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Bad Sister ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2015 ได้คะแนนจากเว็บ IMDB ไปเพียง 4.9 คะแนน และ Audience Score จากเว็บไซต์ Rotten Tomatoes อยู่ที่ 47%สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเข้าไปติดตามสปอยหนังใหม่ได้ก่อนใครใน Facebook Page GU Channel แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ